สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนนะคะ วันนี้แคตตี้จะเข้ามารีวิวผลิตภัณฑ์ออเป็น บี บี ทาตัวตัวใหม่นะคะ Snow White นะคะ ซึ่งเป็นของ Baby Kiss นะคะ ก็ที่เขาเพิ่งออกมาใหม่เพื่อนๆอยากบางคนจะถามว่าเออมันต่างจากอันเก่ายังไงนะคะ ซึ่งแคตตี้รู้นะคะ และแคตตี้ก็ใช้อยู่นะคะ ก็ก็คือว่าอันนี้นะคะมันจะขาวขึ้นกว่าสูตรก่อนนะคะ อย่างสูตรก่อนจะขาวขึ้น สี่ ระดับ แต่ว่านี้จะขาวขึ้น ห้า ระดับนะคะ แต่ว่ายังจะคงคงคอนเซปต์เดิมก็คือเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบไม่ติดขน แล้วก็ดูธรรมชาตินะคะ ซึ่ง อย่างแคตตี้นะคะ ตัวแคตตี้เองถ้าวันชีวิตประจำวันแคตตี้จะใช้เป็นสูตรเก่านะคะ เพราะไม่ได้ต้องการ คือสูตรเก่าก็ขาวขึ้นเยอะแล้วเหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยอย่างเวลาไปออกงานเนี่ยงานกลางคืนงานอะไรมันจะวิ้งกว่า มันจะแบบผ่องแบบมันจะขาวขึ้นเยอะกว่านะคะ เดี๋ยวแคตตี้จะทาให้ดู อือฮึก็ อย่างแคตตี้ก็คือมีทั้งหมดเลยนะคะ อย่างว่าเออเวลาจะไปออกงานอีเวนต์อะไรที่แบบว่ามีถ่ายรูปมีอะไรเยอะที่จะใช้ตัวนี้นะคะ ซึ่งเราจะทำให้เราแบบว่าขาวโดดเด่นแบบกว่าชาวบ้านแบบเยอะๆเลยนะคะ แต่ว่าไอ้ตัวเก่านะคะ ก็ขาวมากแล้วเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้สำหรับแบบโอกาสพิเศษหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็สำหรับสาวผิวคล้ำที่แบบว่าอยากจะให้ดูแบบวันนี้อยากจะแบบปรับสีรองพื้นขึ้นสองเฉด ฉะนั้นตัวมันต้องสุกออกขาวขึ้นอีกเยอะๆนะคะ ก็อันนี้ก็จะห้าระดับก็จะช่วยได้นะคะ กล่องให้ดูกล่องก่อน น่ารักมากเลย นี่นะคะ เป็นอีกสูตรหนึ่งชื่อว่ารุ่น Snow White ส่วนไอ้สองสูตรเก่ามันจะเป็นชื่อรุ่น Wing Body นะคะ ซึ่งไอ้ Snow White นี่มันจะเอ่อ Wing Wing เป็นเป็นเนื้อครีมสีม่วง ซึ่งความเป็นสีม่วงนี่มันจะช่วยให้ผิวเราดูแบบเสริมความเป็นนีออนขึ้นอะไรอย่างนี้ แคตตี้ชอบมากๆตรงกลิ่น มันเป็นกลิ่น cotton candy เพื่อนๆรู้จักไหมเอ่ย cotton candy คือเหมือนขนมสายไหมอะค่ะ กลิ่นมันจะหอมแบบขนมมากๆเลย แล้วก็ อ๋อ ส่วนผสมนะคะ ก็ต่างกับไอตัว Wing Body ตัว Wing Body จะเป็นส่วนมันจะบำรุงด้วยวิตามินซีและคอลลาเจน แต่ว่าไอตัว Snow White เนี่ยจะบำรุงด้วยโกจิเบอรี่นะคะ ก็คือช่วยเรื่องขาว แล้วก็โคคิวเทนช่วยเรื่องริ้วรอยต้านอนุมูลอิสระนะคะ ส่วนไอ้สูตรก่อนมันจะบำรุงวิตามินซีกับพวกความกระจ่างใส แล้วก็คอลลาเจนพวกความเต่งตึงของผิวนะคะ ก็แล้วก็ที่สำคัญสูตรนี้จะเป็นสูตรที่ ทำให้ บี บี สามารถขาวได้ถึงที่สุดที่ บี บี สามารถเป็นได้ในขณะที่สามารถเกลี่ยง่ายด้วย คือถ้าขาวกว่า ห้า ระดับระดับเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบ เกลี่ยยากแหละ อาจจะติดของง่าย แล้วก็อาจจะแบบเอ่อ ค่อนข้างที่จะไม่ธรรมชาติ ซึ่งอันเนี้ยเขาพัฒนามาให้ลงตัวในการเป็น บี บี ที่ ขาวได้ที่สุดได้เท่านี้ แต่ว่ายังคงความเกลี่ยง่ายอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวทาให้ดูนะ จะได้เทียบดูว่ามันขาวขึ้นเยอะมากเลย อันนี้คือยังไม่ทา แต่แสงข้างเหมือนข้างนึงเยอะกว่า โอเคเดี๋ยวที่ทาให้ดูนะคะ หอมมาก อยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นผ่านโซเชียลแคมจัง มันกลิ่นแบบ cotton candy แบบออกแบบหวานๆ เปรี้ยวๆ นิดๆอ่ะ แล้ว อืม ถ้า ถ้าเราทานี้นะคะ เราก็ฉีดน้ำหอมที่เราใช้ประจำเข้าไปเพิ่มมันจะทำให้แบบกลิ่นยิ่งติดทนเลย แคตตี้เคยลองนะแบบ ทนข้ามวันอ่ะ มีบีบมาแค่นี้นะคะ เนื้อครีมสีม่วง ชอบกลิ่นมากเลยอ่ะ ให้ดูดีกว่าว่าเกลี่ยง่ายมาก หอมสุดยอด <laughs> นี่นะคะ ไม่ต้องไปนั่งตบๆๆเหมือนยี่ห้ออื่นอะไรอย่างนี้นะ ซึ่ง คือการที่เราจะทำอะไรค่ะที่ว่าเราต้องเอาเน้นให้มันดูดีไว้ก่อน ถ้าแบบว่า บางอย่างอะไรเงี้ย สมมติว่าถ้าทาแล้วมันเป็นคราบหรือว่าแบบดูไม่ธรรมชาติดูค่ะที่ว่าการที่จะทำมันจะทำให้เราสวยขึ้นมันกลับกลายให้เราดูแย่ลงนะ อาจจะแบบ ทำให้คนอื่นมองเราเหมือนเป็นคนบุคลิกไม่ดีผู้แบบ เหมือนเวลาถ้าแต่งหน้าแล้วเป็นคราบเยอะๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เนาะ ก็เอาเนี่ย มันซึมเข้าไปเลยอ่ะ ไม่ ไม่ติดขนไม่นะคะที่เป็นคนมีขนนะคะ ไม่ติดขนแล้วก็ไม่แบบเป็นคราบ ไม่ดูหลอก ไม่ดูแบบ ไม่ดูแบบเขาเรียกอะไร ไม่ดูโป๊แบบ อืม เทียบให้ดูอีกข้าง ขาวขึ้นเยอะมาก นี่ขาวขาวอยู่แล้ว มันจะออกแบบเป็นแบบตัวพองนีออนเลย ดู ดูหน้าดิหน้าดำไปเลย เดี๋ยวทาให้ครบทั้งแขน เห็นมีน้องๆบางคนนะคะ บอกว่า มันแพงอะไรเงี้ย แต่สำหรับที่เอ่อ ราคาสูงหรือราคาต่ำไม่สามารถวัดได้นะว่าของไหนแพงไม่แพง ถ้ามันถ้ามันคุณภาพดีมันก็แปลว่าคุ้มใช่ไหมคะ ถ้าสมมติเราไปซื้อยี่ห้อที่มันถูกกว่า แต่พอมันใช้แล้วมันไม่ มันแบบใช้ไม่ดีใช้แล้วแบบทาแล้วไม่สวยเหมือนเครื่องสำอางเงี้ย เราไปซื้อรองพื้นที่แบบแทนที่เราจะซื้อยี่ห้อแพงแล้วมันดีไปเลยเราได้ใช้ตลอด แต่ว่าเรากลับไปซื้อยี่ห้อที่ถูกกว่าพอมาใช้จริงๆแล้วมันมันไม่ดีอะไรเงี้ย ก็กลายเป็นว่าเราจะเราก็ไม่อยากจะใช้อีกกลายเป็นยิ่งเสียเงินนะที่แบบเหมือนเสียเงินซื้อของมาแล้ววางไว้เฉยๆสุดท้ายแล้วก็ต้องไปซื้ออันที่แพงกว่าอยู่ดีใช่ไหมอืมฉะนั้นค่ะที่ว่าจะดูว่าอันไหนถูกอันไหนแพงต้องเทียบกับคุณภาพแล้วก็การใช้งานได้จริงก่อนนะคะ เราถึงรู้ได้อย่างอันเนี้ยสำหรับคัตตี้คิดว่าถูกมากเพราะว่ามันดีจริงๆเนาะ ขาวมาก มีคนถามว่าทาใต้วงแขนได้ไหมอยากวงแขนขาวทาได้เลยนะคะ ดีมากเลยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเป็นคราบแล้วที่ก็ทา <laughs> แล้วก็เออมันจะไอ้ส่วนผสมบำรุงของมันมันจะบำรุงใต้วงแขนเราด้วยนะทาใต้วงแขนได้เลย คตี้ก็จะทาแต่คตี้ขอแอบทาเขิน <laughs> แอบแอบ ใต้วงแขนก็จะได้ขาวขึ้นด้วย ทาแบบนี้ ทาให้ทั่ว ใต้วงแขนก็จะได้ขาวด้วยนะคะ ส่วนตรงมือแนะนำว่าทาแค่บนมือนะคะ ส่วนในมืออะ เวลาเราทา บี บี อะไรก็ตาม เอ่อ ลายมือเรามันจะมีร่องเยอะนะคะ เราต้องล้างมือให้สะอาด เพราะว่าไอ้ที่มันตกร่องไปมันอาจจะทำให้ไปติดพวกของใช้อะไรได้เนาะ ขาว ขาวมากอะ ให้ดูไงดี ให้ดูดิ ด้านบนไม่ทาด้านล่างทานะคะ ขาวขึ้นห้าระดับจากจากตรงเนี้ยที่แคตตี้ขาวอยู่แล้วอะกลายเป็นดำไปเลยอะแล้วคิดดูถ้าไปยืนเราไปยืนกับคนที่เขาไม่ได้ทาอะไรเงี้ย จากเขาที่ดำกว่าเราเขาอาจจะทาในกลายเป็นขาวๆกว่าเราได้เลยนะ ฉะนั้นที่ว่าทุกคนต้องมีไอเทมนี้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีแล้วถ้าคนรอบข้างเขาใช้อะไรเงี้ย อาจจะแบบ เศร้าได้ อืม <laughs> นี่ ดูกันอีกรอบ จับอันนี้ให้ดู เผื่อใครจะ capture ไปรีวิว ตัวแทนจำหน่ายร้านต่างๆ โอเค เดี๋ยวที่ทาข้างนี้ไปด้วยเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะออกไปงานแล้ว หอมมากๆ ส่วน บี บี ทาน่านะคะ ที่รีวิวไปมีคนถามมาเยอะมาก แต่มันยังไม่มา ยังไม่วางจำหน่ายจริงๆ ถ้ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่จะรีบมาบอกเลย แต่ลิปที่เคยรีวิว ที่ที่ใช้ประจำเคยรีวิวไว้เพื่อลงก่อนที่ลงพวกลิปสติกที่ทำให้แบบมันไม่ตกร่องอะไรอย่างเงี้ย มันมาแล้ว ทารักแร้ด้วย ซ่อน โอเค ขาวเท่ากันแล้วค่ะ หอมสุดๆเลยอ่ะ <laughs> ถ้าใครที่ มีเอ่อไอ้พวก Wing Body หรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะคะ ของ Baby Kiss อยู่แล้วที่แนะนำว่าให้ทาทุกวันนะ เพราะว่ามันขาวขึ้นจริง ไอ้ที่ไอ้ส่วนผสมบำรุงพวกวิตามินซี คอลลาเจนอะไรต่างๆของมันเขาใส่ในปริมาณที่มันเห็นผลไม่ได้ใส่เพื่อแบบจะให้เคลมได้ว่ามันมี แต่เขาใส่เพื่อให้มันเห็นผลจริงๆนะคะ ซึ่งหลายคนบอกคตี้ว่าเขาทาทุกวันแล้วเขาแบบผิวสวยขึ้นจริงๆ ผิวจริงมันสวยขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนยิ่งเราทาทุกวันผิวเรามันจะแบบ เหมือนปรับให้เราเข้ากับไอ้ครีมตัวเนี้ย ยิ่งทาหลังๆ ยิ่งซึมง่าย ยิ่งเกลี่ยง่ายขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้รู้สึกเอง แล้วก็มีรุ่นน้องอะไรที่เขาใช้เขาก็รู้สึกเขาก็มาบอกให้ฟังอะไรอย่างนี้นะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ไปแล้วค่ะ ตุ้มหูน่ารักไม่เอ่ยประดิษฐ์เอง บ๊ายบาย นี่นะคะ อ๋อ หาซื้อที่ไหนนะคะ ก็เหมือนเดิม Baby Kiss Thailand เอ่อ Instagram Baby Kiss Thailand นะคะ หรือว่า ไลน์ Baby Kiss Thailand หรือว่าซื้อกับตัวแทนจำหน่ายก็มีทั่วไปเลย บ๊ายบายค่ะ เอ๊ะ หรือว่าสูตรนี้ไม่มีมี shimmer หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ามี shimmer ไหม โอเคไปละค่ะ